สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถสปอร์ตที่แฟนๆ ทั่วโลกจับตามองมาตลอดหลายปีนั่นก็คือ Toyota GR Supra รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ถือว่าเป็นการกลับมาอีกครั้งของรถในตำนาน ที่ไม่ใช่แค่สืบทอดชื่อเสียงจากรุ่นก่อนหน้า แต่ยังยกระดับให้ทันสมัยและสมบูรณ์แบบมากขึ้นอีกหลายด้าน หลายคนคงพอทราบกันดีว่า Supra โฉมล่าสุดที่ผ่านมา เกิดจากความร่วมมือระหว่าง Toyota และ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทำให้ได้ ดี เอ็น เอ ของทั้งสองค่ายมาผสมผสานกันแต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ก็แสดงให้เห็นว่าพร้อมจะยืนบนขาของตัวเอง ด้วยการปรับปรุงและพัฒนาในแบบที่ตอบโจทย์ทั้งแฟนสายซิ่งและคนที่มองหารถสปอร์ตใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน เมื่อเรามองจากภายนอก GR Supra สองพันยี่สิบหก ยังคงเส้นสายที่คงเอกลักษณ์เอาไว้ แต่มีการปรับให้ดูเฉียบคมและมีความล้ำสมัยมากขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน ช่องดักลมขนาดใหญ่ถูกจัดวางอย่างลงตัวเพื่อการระบายความร้อนที่มีประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ก็ให้ความรู้สึกทั้งสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านข้างยังคงเส้นโค้งเว้าของบอดี้ที่ทำให้รถดูมีมัดกล้าม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกล้อถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง รองรับทั้งการขับบนถนนทั่วไปและการซิ่งในสนามแข่ง ส่วนด้านหลังที่เป็นไฮไลท์ก็คือสปอยเลอร์และไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่เชื่อมต่อเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว ทำให้มุมมองด้านท้ายดูทันสมัยขึ้นมาก พอเอามาถึงเรื่องหัวใจหลักของรถแน่นอนว่าคือเครื่องยนต์ GR Supra สองพันยี่สิบหก ยังคงให้ความเร้าใจเหมือนเดิมโดย Toyota มอบทางเลือกทั้งเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สี่ สูบสำหรับคนที่อยากได้ความคล่องตัวประหยัด และเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ หก สูบแถวเรียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ Supra มายาวนาน สำหรับรุ่น หก สูบนี้ให้กำลังสูงสุดกว่า สามร้อยแปดสิบ แรงม้า และแรงบิดทะลุ ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้แบบใจเต้นแรงเลยทีเดียว เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับปรุงการตอบสนองให้รวดเร็วขึ้น พร้อมโหมดแมนนวลที่ใช้แป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัยสำหรับคนที่ชอบความเร้าใจในการควบคุมด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่แรงแต่ซูปรายังขึ้นชื่อเรื่องการควบคุมที่สนุก โตโยต้าได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ให้มีสมดุลมากขึ้น ใช้ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Variable Suspension ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ซึ่งช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีทั้งการเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงและการวิ่งทางไกลแบบสบายๆ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนล้อหลังที่ให้ฟีลลิ่งแบบสปอร์ตแท้ๆ พร้อมระบบเฟืองท้าย Limited Slip ที่ช่วยให้การออกโค้งไม่เสียการยึดเกาะทำให้คนขับมั่นใจแม้จะกดหนักๆ ถ้าเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร เราจะเห็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสปอร์ตในแบบที่ไม่ยอมกัน เบาะนั่งออกแบบให้กระชับรองรับสรีระได้ดีเวลาขับเร็วๆ ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั้งหนังแท้และอัลคันทารา เสริมด้วยการเดินด้ายสีตัดที่ทำให้ดูพรีเมียมขึ้น พวงมาลัยหุ้มหนังทรงสปอร์ตมาพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ให้ใช้งานได้สะดวกแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แสดงผลคมชัดและสามารถปรับการแสดงข้อมูลได้ตามโหมดการขับขี่ จอแสดงผลกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ที่ให้ความคมชัดและมิติของเสียงที่ทำให้ทุกการเดินทางสนุกยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี GR Supra สองพันยี่สิบหก ก็ไม่น้อยหน้าเพราะมาพร้อมระบบผู้ช่วยขับขี่มากมาย เช่น Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วและระยะห่างจากรถคันหน้าให้อัตโนมัติ ระบบ Lane Keep Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบ Blind Spot Monitor ที่แจ้งเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา รวมถึงระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ที่ทำงานร่วมกับเรดาร์และกล้องเพื่อลดโอกาสการชน สิ่งเหล่านี้ทำให้แม้จะเป็นรถสปอร์ต แต่ก็มีความปลอดภัยและความสะดวกสบายแบบรถหรูครบถ้วน เรื่องความปลอดภัยถือว่าโตโยต้าไม่เคยละเลย GR Supra สองพันยี่สิบหก ถูกสร้างบนโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและมีการดูดซับแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยม มาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวที่ทำงานประสานกับระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนเปียกหรือการเบรกกระทันหัน สำหรับราคาที่คาดการณ์ GR Supra สองพันยี่สิบหก จะยังคงวางตัวอยู่ในกลุ่มรถสปอร์ตที่เข้าถึงได้เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ รุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรน่าจะอยู่ราวๆ สาม ล้านต้นๆ ส่วนรุ่นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบ อาจจะขยับไปอยู่ประมาณ สี่ ล้านกว่าบาทขึ้นอยู่กับออปชันและตลาดที่วางจำหน่าย ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์รถสปอร์ตแท้ๆ โดยไม่ต้องจ่ายถึงระดับซูเปอร์คาร์ เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดไม่ว่าจะเป็น Nissan Z รุ่นล่าสุดที่มีสเปคใกล้เคียงกัน หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ที่จริงๆ ก็มีพื้นฐานร่วมกับ Supra GR Supra สองพันยี่สิบหก ก็ยังโดดเด่นด้วยความบาลานซ์ระหว่างสมรรถนะ การออกแบบและเทคโนโลยีที่ครบถ้วนหากใครชอบความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆ พร้อมความน่าเชื่อถือเรื่องการบำรุงรักษา Supra ยังคงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจกว่า ในขณะที่คู่แข่งจากยุโรปอาจให้ความหรูหราและเอกลักษณ์ที่ต่างออกไป แต่ราคาและค่าดูแลก็มักจะสูงกว่าเช่นกัน อีกสิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ชื่นชอบคือการแต่งซูปราที่ไม่มีที่สิ้นสุด GR Supra สองพันยี่สิบหก ก็ยังเปิดโอกาสให้สายแต่งได้สนุกเหมือนเดิม เพราะโครงสร้างเครื่องยนต์และระบบต่างๆ รองรับการ modify ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มแรงม้าการปรับช่วงล่าง หรือการตกแต่งภายนอก และภายในเรียกได้ว่าเป็นรถที่ซื้อมาแล้วสามารถทำให้เป็นตัวตนของเจ้าของได้เต็มที่ เมื่อมองภาพรวม GR Supra สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การสืบทอดชื่อเสียงของรถในตำนาน แต่เป็นการยืนยันว่าโตโยต้าสามารถสร้างรถสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบได้ด้วยตัวเอง มันเป็นรถที่รวมเอาความแรงความสวยงามเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวสำหรับใครที่รอคอยรถคันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่ทำให้ฝันของคุณเป็นจริง ไม่ว่าจะเป็นแฟนซูปรามายาวนาน หรือคนที่เพิ่งเข้ามาสนใจในโลกของรถสปอร์ต GR Supra สองพันยี่สิบหก ก็พร้อมจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ยากจะลืม